สวัสดีครับ ความรวยวันละคลิปวันนี้นะครับ Last Epoch กลับมาเป็น Idol ของ build ที่กำลังเป็นที่นิยมที่สุดณตอนนี้ของ Paladin นะครับ ก็คือ Build Healing Hands ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ใช้ Smite Trigger หรือ Spam Healing Hand เองนะครับ Idol ของมันเนี่ยนะหลักๆจะเป็น mod บนนะครับ Healing Effectiveness mod ล่าง Chance to Shred Armor จากสกิลไฟนะครับ มัน roll ได้ตั้งแต่ สามสิบห้าถึงเก้าสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบหก เอ่อ roll บนสำคัญกว่า roll ล่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า roll บนคุณเกิน เจ็ดสิบ เนี่ย ราคาเป็น สิบ ล้านแน่นอนนะ ชิ้นนี้ผมประเมินราคาไว้ สามสิบห้า ล้าน ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงขายออกนะครับ แล้วก็เป็น สี่ ชั่วโมงที่ไม่ใช่ prime time ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ไว้ในฟิลเตอร์นะ ชิ้นอื่นๆ เอ่อ แถมอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เป็นถุงมือที่ เอ่อ craft เองนะครับ ไม่ได้ craft เองโทษที drop มานะครับ ก็คือ Shred Armor บวกกับ Mod Current Health Loss per sec แล้วก็เปลี่ยนเป็น Ward นะครับ tier ห้า นะ Shred Armor มีประโยชน์อยู่แล้ว หลายๆคนชอบนะครับ ถ้ามี mod สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Gain as Ward เนี่ยนะครับ นะก็ขายได้ แต่ในนี้ที่ราคาอยู่ สองล้านห้าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ Base Armor Mitigation ด้วยนะครับ ก็นะ สอดใส่สายตาหา Idol นี้ไว้นะครับ จะได้มีเงินสำรองใช้ในวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ